มีแต่บ่แค่ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เรียนท่านสมศักดิ์ ยังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านข้าราชการและท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำสงฆ์ ผ้าไตร และเครื่องสักการะถวายแด่ พระเทพวิสุทธิคุณ ถนอม ชินวังโส ประเรียนธรรม6ประโยค เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เนื่องในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล6รอบ 72 ปี 52 พรรษา ซึ่งก่อนจะเข้าสู่พิธีกระผมขออนุญาตนำเรียนกำหนดการ เพื่อทุกท่านได้กรุณาทราบดังนี้ เมื่อได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับท่านประธานในพิธี จะได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบ พระเทพวิสุทธิคุณ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลจบแล้ว นายวรัตวิทย์ภาฉิมพี นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ จะได้อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง จากนั้นนะครับท่านประธานในพิธีจะได้ถวายธูปเทียนแพ น้ำสงฆ์ พานพุ่มดอกบัว และผ้าไตรแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ขณะนั้น พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณถวายพระนิเรศจบ พระสงฆ์รับพระวันตุศักดิ์จากนั้นนะครับท่านประธานในพิธีนะครับและท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับจะได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับแด่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา10 รูปนะครับ พระสงฆ์ อนุโมทนานะครับ จากนั้นนะครับท่านประธานในพิธีนะครับจะได้กราบ หน้าเครื่องนมัสการหน้าโต๊ะหมู่บูชาถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกราบพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ และถวายมุทิตานะครับเป็นเสร็จพิธีครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์ จันทกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้โปรดพนมมือขึ้นครับ เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านรัฐวิทย์ ภาฉิมพี นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ ได้อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวังขอเรียนเชิญครับ
หมายรับสั่งที่ 5334 สำนักพระราชวัง 21 มิถุนายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรหนึ่งไตร และน้ำสงฆ์ พร้อมเครื่องสักการะ ถวายแด่พระเทพวิสุทธิคุณ ถนอมชินวังโส เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น และเจ้าวาดวัดหนองกุง เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล ครบ 6 รอบ 72 ปี ณ วัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 เวลา 9:30 น.หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายนมัสการพระเทพวิสุทธิคุณ ถนอมชินวังโส เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น และเจ้าวาดวัดหนองกุงเพื่อทราบ ติดต่อขอรับผ้าไตรจำนวนหนึ่งไตร และน้ำสงฆ์จากเจ้าหน้าที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังโดยตรง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ครับก่อนที่ท่านประธานในพิธีนะครับจะได้ถวายธูปเทียนแพ น้ำสงฆ์พานพุ่มดอกบัวและพระไตรนะครับแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะครับเจ้าหน้าที่ จะได้ เตรียมนะครับที่ จะเชิญนะครับสิ่งของพระราชทานนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ถวายธูปเทียนแพ น้ำสงฆ์ พานพุ่มดอกบัวและพระไตรนะครับแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุชยมังคะเลอปราจิต ลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตัง ทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา กายกัมมังวาจากัมมังปะทา ปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทา ปะทาขินานิกัตตวานลพันตเถ ปะทาขิเน
อติเรกาวสตังชีวตุ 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 ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทาขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ลำดับต่อไปนะครับจะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับและท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ได้ถวาย เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาครับ 1. ท่านดร.สมศักดิ์ จันทกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี 2. ท่านกมลรัตน์ ศรีมาคำวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น 3. ท่านพนมสิงห์สาย พัฒนาการจังหวัดขอนแก่น 4. ท่านพันตำรวจเอกพรศักดิ์งามดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำพอง 5. ท่านปริวาสชัยเลิศ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง 6. ท่านกิติคำแก่นคูณนายกเทศมนตรีตำบลวังชัย 7. ท่านรัฐวิทย์ภาชิมพี นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น 8. ท่านอรุณรัตน์นามสมบัติท้องถิ่นอำเภอน้ำพอง 9. ท่านจิระสถาปัตย์สิริสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นและ 10. ท่านชัดชัยโลหามาศกำนันตำบลหนองกุงขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับกราบนิมนต์พระสงฆ์อนุโมทนาครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันตุสัพพโรโควิ
วินาศตุมาเตภวัต
วันตรายโยสุขีติ
อายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพ
พโร
โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ติ ขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพ
พโร
โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเน
จัง
วุธาปยายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภา ลังสัพพ พุทธานุ
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลก
ปยา
เวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกา
อันตรายาปิ
วินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีว
สิท
ธิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวหน้าขึ้นนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณพร้อมถวายมุทิตาได้รับของที่ระลึกขอกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านได้โปรดยืนครับ ครับซึ่งหลังจากนะครับท่านประธานในพิธีนะครับได้ถวายมุทิตานะครับแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านข้าราชการนะครับและท่านผู้มีเกียรตินะครับเข้ารับของที่ระลึกตามลำดับ ขอโอกาสเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญท่าน ผู้มีเกียรตินะครับ ที่ แต่งกายด้วยเครื่องแบบประจำสถานนะครับรับของ ที่ระลึกนะครับจาก พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณครับ